พี่น้องตำบลหนองฮีพี่น้องอำเภอหนองฮีของเฮาทุกท่านเนาะค่ะนำจิราพร สินธุไพรสสจังหวัดร้อยเอ็ดเขตห้าพรรคเพื่อไทยค่ะก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณเนาะค่ะทางคณะกรรมการผู้จัดงานค่ะที่ได้บอกบุญเนาะค่ะไปหาลูกหาหลานได้มาร่วมกฐินสามัคคีกับพี่น้องบ้านเฮาเนาะค่ะก็ต้องกราบเรียนว่าก่อนช่วงเลือกตั้งปีหกหกหกนี่ค่ะสิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเดิมปกติสี่ตำบลของหนองฮีอยู่เขตห้าเนาะค่ะแต่ว่าบางบางการเลือกตั้งล่าสุดสามตำบลยกไปอยู่เขตหกค่ะเขตห้าเหลือตำบลหนองฮีหม่องเดียวค่ะแต่ว่าพี่น้องก็ยังเมตตาลูกหลานเนาะค่ะนำได้ลงสสสมัยที่สองพี่น้องก็ได้โอบอุ้มให้กำลังใจเทคะแนนให้แบบถล่มทลายได้เป็นสสสมัยที่สองโดยสัดส่วนคะแนนที่สูงที่สุดในประเทศไทยค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะเพราะฉะนั้นพี่น้องมีหยังเนาะค่ะเอิ้นหาเอิ้นใส่คือลูกหลานเด้อค่ะเพราะว่าเป็นลูกสาวพี่น้องตั้งแต่ปีหกสองเนี่ยค่ะพี่น้องเบิ่งแย่งมาตั้งแต่สมัยครูพิสิทธิ์สมัยแม่เอ็มออนเนาะค่ะแล้วก็ฮอดน้ำจิราพรเพราะฉะนั้นมีบุญมีงานมีปัญหามีความต้องการหยังสามารถประสานนำได้โดยตรงหรือผ่านทีมงานพรรคเพื่อไทยก็ได้ผ่านทางผู้นำท้องที่ท้องถิ่นก็ได้นำก็จะไปหารือกับพี่น้องในสภาผู้แทนราษฎรช่วงนี้เป็นช่วงปิดสมัยประชุมสภาค่ะสิได้มาหาพี่หาน้องดูจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเพราะว่าถ้าเป็นช่วงเปิดสมัยประชุมนี่ปกติวันจันทร์ประชุมวิปรัฐบาลอังคารประชุมพรรคเพื่อไทยพุธพฤหัสประชุมสภาค่ะลางเทื่อประชุมต้นไปฮอดวันศุกร์ก็มีก็เวลามาลงพื้นที่อีหลีเป็นเสาร์อาทิตย์ค่ะก่อนหน้านี้พี่น้องมีบุญมีงานเราสสสสมาเองบ่ได้ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงเนาะค่ะแต่ว่าก็บ่ได้เคยถิ่มพื้นที่ไปไสสิมีตัวแทนเนาะค่ะมารวมรวมงานกับพี่น้องตัวแทนหลักนี่ส่วนใหญ่สิเป็นครูเอ็มออนเนาะค่ะคุณแม่เอ็มออนลูกสาวเป็นสสแม่เป็นผู้แทนพอดีมื้อนี้เพิ่นลงไปตรวจสุขภาพอยู่กรุงเทพเลยบ่ได้มานำกันเนาะค่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ปิดสมัยประชุมสภากสิมาหาพี่หาน้องดูจักหน่อยหนึ่งพี่น้องมีหยังก็เอิ้นหาเอิ้นใส่ได้อยากกราบเรียนพี่น้องอีกประการหนึ่งเนาะค่ะคือวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาเนาะค่ะพรรคเพื่อไทยได้มีประชุมใหญ่เลือกหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่แล้วก็เลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่เนาะค่ะปรากฏว่าคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่เนาะค่ะลูกสาวหล่าของแม่ทักษิณชินวัตรพี่น้องมักบ่ค่ะมักโอเพื่อเลยนะค่ะแล้วก็มื้อนั้นเนาะค่ะที่ประชุมมีมติเอ้ยให้น้ำเนาะค่ะได้เป็นรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นนะคะขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะค่ะเป็นหัวหน้าพรรคเป็นรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นลูกสาวพี่น้องบ้านเฮาคือเก่าเนาะค่ะเป็นลูกหลานพี่น้องคือเก่าเพราะฉะนั้นมีหยังก็เอิ้นหาแล้วก็เรียนพี่น้องว่าภารกิจก็สิมีเพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่งเนาะค่ะแล้วก็รองหัวหน้าพรรคก็สิมีการแบ่งงานกันแบ่งภารกิจกันเฮ็ดงานซึ่งก็ต้องเฮ็ดงานควบคู่กันเนาะค่ะคู่ขนานไปกับรัฐบาลซึ่งรัฐบาลที่ตั้งขึ้นเนาะค่ะได้บ่ทันฮอดได้เพิ่งได้สองเดือนเนาะค่ะตั้งได้สองเดือนแต่ว่าได้ผลักดันนโยบายหลายอย่างที่ได้ให้ แก่พี่น้องประชาชนไว้นะคะตอนหาเสียงว่าจะเป็นเรื่องการลดค่าพลังงานนะคะลดค่าแก๊สค่าน้ำมันค่าไฟให้พี่น้องนะคะพักหนี้เกษตรกรได้หาเสียงไว้กับเริ่มพักหนี้ระยะแรกเลยนะคะพักหนี้สามปีทั้งต้นทั้งดอกสำหรับผู้เป็นหนี้บ่เกินสามแสนบาทนะคะสำหรับเกษตรกรเป็นหนี้บ่เกินสามแสนหลายๆหมองพี่น้องบอกว่าคนหนี้เกินสามแสนสิได้เขาน้ำเพิ่นบ่พะนะคะการเรียนว่าสิเป็นระยะที่สองนะคะตอนนี้เพิ่นกำลังเตรียมการอยู่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพิ่งได้สองเดือนเนาะพี่น้องแต่ว่าสิดูแลพี่น้องแน่นอนล่ะค่ะอีกข่าวดีอย่างหนึ่งก็คือสามสิบบาทรักษาทุกโรคค่ะบัตรทองเนาะค่ะที่เริ่มต้นตั้งแต่สมัยไทยรักไทยสมัยดอกเตอรทักษิณชินวัตรตอนนี้เพื่อไทยเป็นรัฐบาลยกระดับสามสิบบาทรักษาทุกโรคบัตรประชาชนใบเดียวนะคะรักษาฟรีทั่วประเทศปรากฏว่าเพิ่นกำลังสิเฮ็ดโครงการนำร่องเนาะค่ะมีสี่จังหวัดนำร่องทั่วประเทศไทยจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นหนึ่งในสี่จังหวัดนำร่องเอาตบมือสวดๆแล้วนะคะพี่น้อง ฉะนั้นสิเริ่มต้นใส่ต้นปีหน้าเนาะค่ะพี่น้องบัตรประชาชนใบเดียวรักษาฟรีเดี๋ยวเพิ่นสิมีหลักเกณฑ์มาให้พี่น้องนะคะสิมีวิธีแล้วก็การอธิบายความให้พี่น้องนะคะได้ถ้าใส่แล้วเนาะค่ะผู้ใดเกิดเจ็บป่วยเนาะค่ะได้ไปใส่บริการแล้วก็ให้พี่น้องได้ส่ง feedback นะคะเอิ้นว่าส่งว่าเป็นจังไดไปใส่ดีบ่มีติดขัดอีหยังบ่เนาะค่ะเพิ่นสิได้ไปปรับปรุงแล้วก็สิขยายผลไปทั่วจังหวัดทุกจังหวัดในประเทศไทยแล้วผู้นั้นเห็นถามไกลๆเลยติดกล่องมาเน็ตเนาะค่ะเงินหมื่นหนึ่งก็เรียนพี่น้องว่ากับเป็นธรรมดาเนาะค่ะที่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลยามใดสิมีนโยบายเศรษฐกิจที่ใหญ่แล้วก็สิมีคนออกมาต่อต้านเนาะค่ะแต่สมัยไทยรักไทยแล้วเนาะค่ะก็บ่แม่นเรื่องแปลกเพราะฉะนั้นเนาะค่ะก็เรียนพี่น้องว่าพรรครัฐบาลเดินหน้าเฮ็ดคือเก่าปีหน้าพี่น้องได้ใช้แน่นอนเนาะค่ะเพียงแต่ว่าพอมีคำวิพากษ์วิจารณ์มีเสียงออกมารัฐบาลก็รับฟังด้วยความเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยก็รับฟังทุกเสียงก็เลยมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาที่จะศึกษาปรับปรุงหลักเกณฑ์ให้มันดีขึ้นให้มันสอดคล้องกับความต้องการของพี่น้องหลักการใหญ่แจกคือเก่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อใหญ่เนาะค่ะตอนนี้ญี่ปุ่นสิเอาตามไทยเลยค่ะพี่น้อง นักวิชาการออกมาวิจารณ์หลายตอนนี้ญี่ปุ่นค่ะบอกว่าสิแจกเงินสิแจกก่อนไทยเลยค่ะเพราะว่าเศรษฐกิจบ่ดีเนาะค่ะต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจให้พี่น้องซอยกันใช้เงินหลักการใหญ่แจกคือเก่าแต่ว่ารายละเอียดอาจจะมีการปรับปรุงตามคำแนะนำของพี่น้องตามคำแนะนำของหลายๆฝ่ายอย่างเช่นเรื่องรัศมีสี่กิโลเมตรเนาะค่ะตอนหาเสียงพี่น้องบอกว่าสี่กิโลเมตรมันหน่อยโพดแม่นบ่นำออกไปมันมีแต่ทุ่งนาเพราะฉะนั้นกรรมการก็ได้ไปหารือกันไปปรึกษากันค่ะเข้าใจว่าน่าจะขยายรัศมีบ่ต่ำกว่าเป็นครอบคลุมอำเภอเนาะค่ะพี่น้องสิได้ใช้ง่ายขึ้นแต่เดี๋ยวชัดเจนรายละเอียดชัดเจนการใส่เป็นจังไดเดี๋ยวประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนนะคะเพิ่นสิออกมานำเรียนกับพี่น้องแล้วก็สิมาเว้าต่อพี่น้องฟังอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเพราะฉะนั้นมื้อนี้เนาะค่ะลูกหลานดีใจได้มีโอกาสมาหาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้องบ้านเฮาเนาะค่ะซึ่งตั้งแต่หาเสียงมาพี่น้องสงสัยสิเกรงใจสสว่ามีตำบลเดียวบ่กล้าเชิญมาเนาะค่ะบ่ค่อยได้เชิญมาแต่ว่ายินดีเด้อค่ะพี่น้องบ่เกี่ยงงานใหญ่งานน้อยเชิญ ได้เลยค่ะเพราะว่าติดภารกิจมาเองเนาะค่ะติดภารกิจกับมีตัวแทนมาหาพี่หาน้องคือเก่าค่ะ ค่ะ เราได้ตลอดค่ะวันนี้มาเห็นบรรยากาศพี่น้องมาร่วมมาตุ่มกันเนาะค่ะมารวมบุญรวมงานกันมีเทิงคุณพ่อคุณแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วก็มีทั้งวัยรุ่นเนาะค่ะได้มาเฮ็ดบุญนำกันค่ะถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีค่ะยินดีมีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมบุญกับพี่น้องทุกท่านเนาะค่ะในโอกาสนี้ขออนุญาตอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องทุกท่านเคารพนับถือค่ะขอให้ดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองค่ะให้สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลค่ะให้อยู่ครบสี่ปีให้เบิดหนี้ธกสทุกท่านเด้อค่ะพี่น้องสาธุ เรียนพี่น้องมาเรื่องราคาผลผลิตทางการเกษตรนี่เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยเนาะค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนาะค่ะก็มีกรรมการเพิ่นขึ้นมาเนาะค่ะเพื่อที่จะเฮ็ดในเรื่องของลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสในเรื่องของส่วนภาคการเกษตรเพิ่นก็มีหลักคิดว่าตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้นี่หลักคิดใหญ่เนาะค่ะเป็นการยกระดับสินค้าเกษตรในระยะยาวตอนนี้เป็นสองเดือนเนาะค่ะพี่น้องเห็นพ่อใหญ่เศรษฐาทวีสินเนาะค่ะบินไปต่างประเทศเนาะค่ะคือไปเปิดตลาดให้พี่น้องค่ะไปเจรจาเพราะว่าที่แปดเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ยเฮาบ่ได้อยู่ในเวทีโลกหลายประเทศบ่ได้ค้าขายกับเฮาเริ่มต้นไปเจรจาเพื่อจะหาตลาดใหม่ๆส่งออกข้าวส่งออกผลผลิตทางการเกษตรล่าสุดคุยกับจีนเนาะค่ะขอให้จีนได้ซื้อข้าวเพิ่มขึ้นจากเก้าล้านตันเนาะค่ะกลายเป็นสิบเอ็ดล้านตันต่อปีนี่คือเป็นผลของการเจรจาตอนนี้เราก็กำลังเดินสายนี่คือตลาดนำเนาะค่ะ นวัตกรรมเสริมนะคะก็คือสิมีการนวัตกรรมมาซอยเหลือพี่น้องในการลดต้นทุนเพื่อให้รายได้มันเพิ่มขึ้นซึ่งต้องใช้เวลาระยะหนึ่งแต่ว่าในเรื่องระยะเฉพาะหน้าตอนนี้ครม.ค่ะกำลังมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาค่ะเพื่อจะเว้ากับทุกภาคภาคส่วนสสก็สิไปสะท้อนคือกันพี่น้องถามมาหลายเรื่องค่าเกี่ยวข้าวเนาะค่ะเป็นนโยบายเก่าของรัฐบาลชุดที่แล้วแต่ว่าตอนนี้บ่ทันมีนโยบายออกมาเพื่อดูแลเฉพาะหน้าเนื่องจากว่าเพิ่งตั้งรัฐบาลได้สองเดือนสองเดือนนี่มันคือบ่เป็นหยังค่ะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้พยายามที่ตั้งรัฐบาลเร็วๆเนาะค่ะพรรคเพื่อไทยบอกว่ามันจำเป็นต้องตั้งรัฐบาลเร็วเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนมันมีภาวะหลายอย่างเนาะค่ะที่ต้องใช้อำนาจเต็มในการเฮ็ดแต่ว่าตอนนั้นก็ซั่วสิตั้งได้เนาะค่ะมันกลายเป็นว่าเหลื่อมปีมางบประมาณเฮ็ดบ่ทันค่ะพี่น้องตอนนี้งบประมาณบ่ทันเข้าสภาผู้แทนราษฎรเลยค่ะสิเข้าปีหน้าค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็มีปัญหานิดนึงเพิ่นก็เลยตั้งกรรมการขึ้นมาแล้วก็สิฟังทุกฝ่ายฟังพี่น้องเกษตรกรฟังสสฟังครม.เนาะค่ะทุกฝ่ายแล้วก็เดี๋ยวสิตกผลึกมาว่าสิมีการดูแลพี่น้องระยะเฉพาะหน้าช่วยเหลือจั่งใดเนาะค่ะเดี๋ยวจั่งสิมาเว้าให้พี่น้องฟังอีกเทื่อหนึ่งค่ะ
ขอบคุณที่มาเสียงตัวมือสวยๆขณะเดียวกันเพื่อนก็เห็นว่า ร่วมสมทบกองกฐินสามัคคีรวมญาติบ้านดอนกลอยครับขอ เลขที่ออกเป็นเพื่อผลที่